ลักษณะการพูดของสัปปบุรุษ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการ เป็นที่รู้กันว่าเป็นสัปปบุรุษ สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย สัปปบุรุษในกรณีนี้ แม้มีใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ก็ไม่เปิดเผยให้ปรากฏ จะกล่าวทำไม ถึงเมื่อไม่ถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ก็นำเอาปัญหาไปทำให้หลีกเลี้ยวลดหย่อนลง กล่าวความไม่ดีของผู้อื่นอย่างไม่พิสดารเต็มที่ ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้เป็นสัปปบุรุษ สอง ภิกขุทั้งหลาย สัปปบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือ แม้ไม่ถูกใครถามอยู่ถึงความดีของบุคคลอื่น ก็ยังนำมาเปิดเผยให้ปรากฏ จะต้องกล่าวทำไม ถึงเมื่อถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของบุคคลอื่น ก็นำเอาปัญหาไปทำให้ไม่หลีกเลี้ยวลดหย่อน กล่าวความดีของผู้อื่นโดยพิสดารบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้เป็นสัปปบุรุษ สาม ภิกขุทั้งหลาย สัปปบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือ แม้ไม่มีใครถามถึงความไม่ดีของตน ก็ยังนำมาเปิดเผย ทำให้ปรากฏ ทำไมจะต้องกล่าวถึงเมื่อถูกถามเล่า ก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของตน ก็ไม่นำเอาปัญหาไปหาทางทำให้ลดหย่อนบิดพลิ้ว แต่กล่าวความไม่ดีของตนโดยพิสดารเต็มที่ ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้เป็นสัปปบุรุษ สี่ ภิกขุทั้งหลาย สัปปบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือ แม้มีใครถามถึงความดีของตน ก็ไม่เปิดเผยให้ปรากฏ ทำไมจะต้องกล่าวถึงเมื่อไม่ถูกใครถามเล่า ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของตน ก็นำเอาปัญหาไปกระทำให้ลดหย่อนหลีกเลี้ยวเสีย กล่าวความดีของตนโดยไม่พิสดารเต็มที่ ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้เป็นสัปปบุรุษ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แล เป็นที่รู้กันว่าเป็นสัปปบุรุษ